Gen C Reporter วันนี้พาไปที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานในตำบลเกาะยอจังหวัดสงขลานะคะที่เป็นแหล่งเรียนรู้การจักสานของชุมชนค่ะที่ใช้วัสดุธรรมชาติจากทางมะพร้าวนะคะสำหรับป้องกันแมลงศัตรูพืชที่ต้องการที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาชาวบ้านให้กับคนสนใจเข้ามาศึกษาดูงานนะคะติดตามเรื่องนี้ได้จากนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
การจักสานโคระ ซึ่งทำจากทางมะพร้าวที่นำมาสานกัน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดกันมามากกว่า 100 ปี คุณลุงวี หรือร้อยตำรวจทวี ชาตะวิทยากูล หันมาอนุรักษ์และถ่ายทอดภูมิปัญญาการสานโคระให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการจักสานโคระ
เราด้วยโคระตัวเนี้ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสีน้ำตาล เป็นวัสดุที่ตายแล้วแมลงไม่เกาะ ที่สำคัญคือทางมะพร้าวปลอดสารกันแมลงออกมาถุงกระเทียมมาใช้ได้ประมาณ 3-4 ครั้ง ตัวนี้ใช้ได้มา2 ครั้งครับ สามารถกันแมลงได้ลุงวีก็พยายามสืบสานสืบต่อไป เพื่อให้เด็กรุ่นหลังได้รู้ว่าโคระนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่กันแมลงได้จริงๆ
การนำทางมะพร้าวที่มีก้านใบสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาด นำมาตัดและสานขึ้นทีละด้านด้วยลายขัด เมื่อสานได้รูปก็จะใช้หมุดกลัด แล้วพลิกไปทางตรงกันข้าม สานวิธีเดิมจนได้รูปคล้ายรูปกรวย เมื่อถึงปลายสุดจะใช้วิธีรวบปลายใบขัดเป็นปมสองปม คล้ายกับการถักเปีย จึงจะได้ลูกโคระที่สมบูรณ์ โคระเป็นตัวช่วยสำคัญอย่างหนึ่งที่สามารถป้องกันแมลงได้ถึง 100% ซึ่งในปัจจุบันมีถุงตาข่ายเหลือใช้ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาแมลงได้เช่นกัน จึงทำให้สวนลุงวี มีผู้ที่สนใจด้วยวิธีการสานโคระได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันอย่างมากมาย
มีความรู้มากยิ่งขึ้นตรงที่เราเห็นเมื่อกี้เห็นลุงวีสานแล้วรู้สึกมันง่าย แต่จริงๆแล้วก็ยากเหมือนกันค่ะ ก็มันเป็นภูมิปัญญาที่เราใช้มาเป็นร้อยๆปีแล้วเนาะกับการที่ป้องกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีกว่าไปใช้สารเคมีหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ตัวอื่นๆที่มาป้องกันนะคะเนาะมันเป็นวัสดุที่ย่อยง่ายอะไรด้วย และป้องกันได้ดีค่ะ
นอกจากจะได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นการสานโคระให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้รู้จักแล้ว ยังสามารถช่วยลดโลกร้อนที่เป็นปัญหาในปัจจุบันได้ เพราะการสานโคระเป็นการนำวัสดุจากธรรมชาติที่มีมากในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ ทำให้สามารถลดอัตราการใช้พลาสติกได้มากยิ่งขึ้น
นักศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา รายงาน